สวัสดีค่ะ เราจะมาปลูกน้องมะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกท้อนะคะนี่ที่อนุบาลไว้ในกระถาง เดี๋ยวเราจะมาแยกน้องอะลงในดินเพื่อให้น้องเติบโตแล้วก็ค่อยเอาไปปลูกนะคะ ทุกคน น้องจะได้แบบมีรากแล้วก็แข็งแรงเนาะ อันนี้เราก็ไปเอาขี้เถ้าเตาถ่านของป้านะคะ มา ในนี้เป็นดินค่อนข้างเหนียวนะคะ นี่น้องก็เกิดดีนะ หยอดเมล็ดลงในนี้เลย เอาขอใบหน่อย <laughs> ได้ใบบวบนะคะ ลองก้นนี่เดี๋ยวเขาก็แห้งค่ะ ได้ใบบวบรองก้น เพราะบวบเนี้ยเราจะทิ้งค้างแล้วอะ่ะ เพราะว่าเขาเกะกะเดี๋ยวเราจะปลูกใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ดินไปค่อนเกือบเต็มนะ นี่ใส่ประมาณนี้ เพื่อที่เราจะได้ใส่ต้นเขาลงไป เขาเป็นดินค่อนข้างเหนียว เราก็จะเด็ดออกมาประมาณ เอาแค่ต้นเดียวนะคะนี่แค่ต้นเดียวปึ๊บเราได้มาแบบนี้ ให้ดินเหนียวอ่ะเขาติดอยู่กับรากแบบนี้นะเขาจะได้แบบว่าชุ่มชื้นไม่ตุยนะคะนี่เอาดินจากแปลงมาใส่เพิ่มแล้วดินเหนียวก็จะช่วยให้แบบน้องไม่ตายนะ เราก็จะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็กลบ อันนี้เป็นขี้เถ้าเตาถ่านเป็นถ่านป่นนะคะถ่านป่นผสมถ่านเล็กๆนะถ่านล้วนไม่มีดินเลยค่ะ ก็ใส่ไปแบบนี้เลยนี่เลย แล้วก็ไปตั้งไว้เฉพาะเขาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแหละ แค่นี้จะได้มีรากของเขาเยอะๆ เนี่ย เราเด็ดออกมาอย่างเงี้ยเป็นรากล้วนเนี่ยแล้วก็เอาดินเป็นดินเหนียวจากแปลงอื่นนะคะ มาใส่ด้วยก็ได้ เพื่อให้อุ้มรากเขา กดให้เป็นแบบว่ากลมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เขาอุ้มไว้รากไม่เฉา ก็ลงไปในนี้ได้เลยสามารถตากแดดได้ 100% นะคะเพราะว่าน้องเองก็เลี้ยงอยู่กับแดดอยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ใบเนี้ยไหนๆก็จะทิ้งเครืออยู่แล้ว ทิ้งเถาอยู่แล้ว ตรงนี้ อนุบาลไว้ก่อน อนุบาลเขาไว้ด้วยกันซะตรงนี้ หวังว่าน้องจะแข็งแรงปลอดภัยนะคะ โอเค 1 วันผ่านไปนะคะ ทุกคนตั้งไว้กลางแดดนะคะ นี่เลย น้องอยู่ดีมีสุขมาก นี่ แค่ดินจากเตาเผาถ่านเท่านั้นเองนะคะ เป็นถ่านป่นนะคะ ไม่มีดินเลยนะ จะมีดินแค่เป็นดินอุ้มเล็กๆที่เราใส่ไปประคองต้นเท่านั้นค่ะ นี่เอง น้องอยู่ได้ไม่ตายด้วย โอเคนะคะ อนุบาลไว้จนกว่าเขาจะงอกรากดีแล้วก็ใบขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วเราก็จะเอามาปลูก ตอนนี้ก็ทำที่ปลูกไว้ให้เขาตรงนี้แล้วค่ะ กำลังทำค้างนะคะ ยังไม่เสร็จเลย นี่ ค้างมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยจะทำ2ค้างนะคะ คือทำค้างด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้ที่หมักดินไว้นี่ก็คือจะทำมะเขือเทศไปด้วย นี่ มะเขือเทศจะได้งามๆเลยค่ะทุกคน ขอเศษอาหารจากบ้านนะคะ ที่บ้าน ปกติแม่จะเลี้ยงปลานะคะ เอาเศษอาหารเป็นข้าว เศษข้าวที่เราทานแล้ว เหลือแล้วเยอะๆ เราจะเอาโรยไว้ก้นหลุมก้นแปลงนะคะ อันนี้ก็เป็นเศษผักที่แม่ใช้ในครัวเหมือนกันนะคะ ทุกคน เก็บสะสมทุกวันแล้วก็เอามาเทลงเลยค่ะ นี่ ได้เป็นปุ๋ยไม่ต้
ใช้ประโยชน์จากผักในครัวเรือนกันนะคะทุกคนนี่
องหาปุ๋ยที่ไหนยากใช้แบบนี้เลยค่ะ
ใช้แบบนี้เป็นประโยชน์นักแล สวัสดีค่ะ